เล้งโคตรเด็ดครับร้านนี้พิกัดแถวหน้ามอมหิดลร้านนี้เพื่อนผมแนะนำมาครับบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะ Twentyfight ต้องไปลองนะไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรมันแถวแถวซอยหน้ามหิดลครับอยู่ข้างร้านซักอบรีดครับและนี่คือก๋วยเตี๋ยวเที่ยงวันครับเนี่ยขอลองหน่อยซิจะเด็ดจริงหรือเปล่า ดูเมนูก่อนเลยครับผม research มานะครับวันนี้ตั้งใจจะมากินเล้งกับมันลอย แต่มันลอยด้านหมดครับโอเค กินแต่เล้งก็ได้ สั่งไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ครับบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ครับนั่งได้หลายโต๊ะเลยนะ ที่ร้านน้ำแข็งฟรีผักฟรีนะครับตักบริการตัวเองได้เลย มาแล้วครับ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้ครับ 60 ตัวนี้เป็นเล้งครับ 50 บาท และถ้วยนี้ไซส์จิ๋วครับ 20 บาททำเป็นเล่นไปน่ากินเหมือนกันนะ โอ้โหด้วยครับทั้งหมูทั้งลูกชิ้น ผมชอบร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีถั่วมากเลยครับ มันแบบมันนัวมาก สารภาพว่าลืมถ่ายตอนกินครับ คือมันหิวครับ รีบกินไปหมด ชามนี้ 60 บาทนะครับ เส้นเยอะหมูเยอะมาก คุณกันธิกาดูจะถูกใจเล้งเป็นพิเศษครับ คือน้ำซุปในเล้งเนี่ยมันจะแตกต่างกับน้ำซุปในถ้วยครับ อันนี้คือกลมกล่อมมากครับ ดีมากครับ อร่อยมาก
อร่อย
เมนูก๋วยเตี๋ยวชามเล็กก็ได้ไม่น้อยนะ คือมันไม่ได้กินคำเดียวหมดนะชามเล็กก็จริงนะครับ แต่ได้ทั้งหมูทั้งลูกชิ้นนี่คือแบบคุ้มมากในราคา 20 บาท ใครสายแท้เรียนเชิญครับ เล้งน่าลองจริง เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ครับ ผมอยากกินมันลอย